อย่านะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยบ้าเอ้ยเดี๋ยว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 สวัสดีค่ะทุกคนมาเที่ยวกันในเกมอะไรนะไม่ใช่เกมอะไรนะอ๋อเกม Horror Clown Pennywise นะคะ ลืมชื่อเกมเฉย โอเคก็แหมคำว่า it แบบเต็มหน้ามาเชียว โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะคะไปลุย let's go โอ้มีให้เลือกโหมดด้วยอะ เชล เอาโหมดไหนดีเอ่ย มีแหลก มี ghost baby adult nightmare ต้องการความท้าทายหรือเปล่าในการเล่นเกมนี้ ก็ต้องการอยู่แล้วปะเอา adult ไหม adult ก็ได้นะ โอเค2 วันที่แล้วเบเวอรี่เรียกฉันกลับมาที่ เดลี่แต่ฉันไม่เจอเธอ มาแล้ว โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ย มาถึงก็มี map สามารถคลิกดูแผนที่ได้ อ๋อ โอเค มีกระดาษด้วย บิล ถ้าเกิดได้อ่านจดหมายนี้แล้ว บางทีฉันอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ฉันถูกลักพาตัวมาโดย it โดยมัน โดย it โอเค มันล็อกฉันไว้มันขังฉันไว้ที่บ้านหลังนี้ อ๋อ ก็คือเป็นจดหมายขอความช่วยเหลือ หาฟิวในห้องครัวเพื่อ เปิด เครื่องปั่นไฟเหรอ น่าจะใช่ เพื่อเปิดไฟฟ้าเหรอมั้ง น่าจะประมาณนั้น ไม่มีอะไร ตรงนี้คือเอาหลบได้ โอเค ออกไปเลยไหม มีคำว่านี้มีคำว่าเดทอยู่ด้วย ออกเลยไหม หรือยังไง เราหาอะไรได้อีก ตรงนี้มีให้เปิดด้วย เจอมีดเฉย โอ้ดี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 โอเค ฮัลโหล โอเค ไม่เจอนะ อย่าพึ่งนะ ปิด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  เราเป็นคนมารยาทนะคะ เปิดประตูแล้วต้องปิดด้วยเฮ้ย เฮ้ย บ้าตกใจ อะไรอะหัว โอ้ นี่คือ ฟิวเหรอ โอเค อ๋อ ใส่ได้เลยเหรอ โอเค อันนี้คืออะไร หาอาหารบางอย่างเพื่อมาจับหนู จับทำไมวะ ไม่รู้ โอเค เราไปภายในดี ห้องนี้ไหม โอเค มันเงียบจัง เงียบเหงาเหลือเกิน โอ้ นี่น่าจะเป็น ห้องกินข้าว มีอะไรเก็บไหม ไม่น่ามี อ้าวทางนี้มีประตูนี่ อู้ นี่คือห้องอะไร อ๋อห้องครัว ที่เรามาเมื่อกี้ โอเค ห้องสมุดต้องการกุญแจโอเค ไป มีเสียงหนูด้วย เขาให้เราทำอะไรคะเนี่ยเราต้องทำอะไร มีรอยเลือดด้วย ไม่ได้ต้องการกุญแจ อันนี้เปิดได้โอเค ปิดปิดปิด อันนี้หลบได้ มีรอยเลือด อุ้ย อะไรอะ วิแมงมุม อู้อะไรเนี่ยเดี๋ยวขออ่านกันนะ ตามรอยเลือดไปอ๋อโอเค ใช่ไหม เฮ้ย ต้องการมีดเพื่อฆ่าเจ้า monster ตัวนี้เหรอเอ้ยเรามีมีดนี่หว่าใช่ไหมนี่ไงเราเก็บไม้จ้ะ อ่ะจิ้ม จิ้มอย่างนี้เลย แล้วไงต่อ โอ้โหอุ้ยน่ากลัวว่ะ เขาสูญเสียเลือดมากต้องการ first aid เราไม่มี first aid หรอ โอ้ได้แมงมุมมา เอามาทำไมวะ นี่เปิดได้ไหม เปิดได้นี่เปิดไม่ได้แล้ว โอเค โอเคออก ทำไมมันเงียบจังเลยเนี่ย นี่คือ ต้องการชะแลงโอเค มีขึ้นข้างบนด้วย ตรงนี้มี ต้องการแบตเตอรี่ โอเคครับเฮ้ย เอานี่ไงชะแลง โอเคเราขึ้นบนก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปไขก็ได้ โอ้ อุ้ย เสียงใครเดินเดี๋ยว นี่เสียงคนเดิน เข้าก่อนนะ ได้ยินเสียงคนเดินด้วยเมื่อกี้ เสียงใครเดิน โอ้ my god เฮ้ยนี่ไง first aid โอเค อันนี้ ไม่มีอะไรอันนี้ก็คือ ไม้ขีดไฟ อ้าวเอาทำอะไรเนี่ย นี้หลบได้เหรอ โอเคหลบได้ ไม่ยินเสียงตรีนแล้วไม่ได้ยินละโอเค เข้าห้องนี้ ปิดปิด ต้องค้นให้ทั่วเนี่ยเผื่อมีอะไรอยู่ในนี้ โอเคไม่มี นี้คือส้วมมีแบตเตอรี่ โอเค ต้องการอะไรสักอย่างมาซ่อมเหรอมันพังอยู่เอาชะแลงงัดได้ไหมไม่ได้แฮะ โอเค เนี่ยเราลงไปข้างล่าง นี่เราต้องหารหัสมาใส่ใช่ไหม ฮัลโหล เฮ้ย มีเสียง หายไปแล้วเสียงหายไปแล้ว ใช่ไหมวะ เฮ้ยมันเดินไปแล้วโอเค อย่างนี้เราใส่แบตเตอรี่ ปึ๊บ เฮ้ยทำไมมีเสียงเดี๋ยวตรงนี้เราใช้แรงได้ใช่ไหม โอเคเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดโอเค ปิดด้วย ปิดด้วย โหอะไรอะ อุ้ย มีเสียงด้วยอะ สวัสดีบิลฉันรู้ว่าคุณเป็นใครแล้วทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันจะช่วยคุณฆ่าเจ้าเพนนีไว้ถ้าเกิดคุณ ปลดปล่อยวิญญาณฉันออกจากรูปภาพนี้ ฉันถูกขังอยู่ที่นี่เป็นเวลานานแล้ว ปลดปล่อยฉันด้วยการหาแมงมุมแล้วก็หนูแล้วก็จุดไฟ นั่นแหละคือการปลดปล่อยวิญญาณของฉัน อุ้ย อุ้ย อะไรอะ อู้ อย่างร้อนต้องการอะไรบ้างนะเมื่อกี้ต้องการแมงมุมแล้วก็หนูแล้วก็จุดไฟเหรอ แล้วมีแมงมุมอยู่นี่นี่ไง อ่ะได้แล้วแมงมุม จุดเทียนเหรอมีไม้ขีดไฟอยู่นี่ไง เราเหลือแค่หนูโอเค แล้วเราควรจะไปไหนต่อ ฮัลโหล โอเคไปทางนู้นแล้วกันนะยังไม่ได้ไปเลย อย่าจ้าอีนะเว้ย ไม่ว่าวิธีใด เก็บปิดปิดปิด มีอันใดหรือเปล่าในนี้ อะไรเนี่ย ฟิล์ม เอาไปเปิดใช้หนังเหรอ โอเค ค้นต่อมีอะไรไหม มีอะไรให้ทำหลายอย่างปะเนี่ย โอ้เสียงตรีนอยู่ข้างนอกเสียงตรีนอยู่ข้างนอกละจ้า ตรงนี้มีรอยเลือด นี่คือเทียน อ๋อจุดไฟได้โอเคนี่ไง เล็งปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ยมีทางลับ ต้องการค้อน ก็เข้ายังไม่ได้อยู่ดี โอเคงั้นเราไปที่อื่นต่อเรามีอะไรบ้างเนี่ย มี first aid มีไม้ขีดไฟมีฟิล์ม เอาเราเอา first aid ไปให้ทุนตำรวจคนนั้นก่อนเลยไหม โอเคเดี๋ยวนะมันไปยังวะ เปิดออกไปจะเจอไหม โอเคไม่เจอนะ เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียง ปิดปิด โอ้โห ทำไมดักกันล่ะคะ โอ้โห อยู่หน้าบ้านเลยปะเนี่ย เสียงเริ่มจางเสียงเริ่มจาง ไปไหนวะ อุ้ย ไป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  โอ้โหใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนไม่อยากจะเป็นแฟนหรอก ตรงนี้เข้าได้เหรอโอเคงั้นเราเข้าก่อนนะ เข้าก่อน เข้าได้ก็เข้า ไม่มีอะไรก็ออกแค่นั้น โอเคไม่มีอะไรนี่แอบได้ มันไม่เดินมาใช่ไหม ไม่นะ โอเค เอา first aid ไปให้คุณตำรวจคนนั้นนะคะ ไป นี่เรายังเปิดไม่ได้ใช่ไหมโอเค โอ้ เสียวมันดักหน้าจังเลย อย่านะอย่านะ อุ้ยเสียง เดี๋ยวอ้อมก่อนอ้อมก่อน โอ้เหมือนมันรู้ว่ามันดักอะ โอเคเอามาทะลุห้องครัวเฉย อะ เราอ้อมไปทางนี้ได้ไหมวะ มีเสียงไหม โอเคไม่มีเสียง หรือเปล่า ไม่มี แล้วห้องไอ้คุณตำรวจนี่อยู่ตรงไหนวะ ลืมแล้วเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหลไม่มีนะ อย่านะเพื่อน เฮ้ยนี่ห้องตำรวจใช่ไหมเออใช่เดินเลยเฉย ลืม โอเคนี่ไงได้แล้ว นี่ค่ะ ถืออะไรอ่ะ เมื่อกี้คำว่าขี่ด้วยขี่อะไรก็ไม่รู้ ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะ ฉันกำลังตามหาเพื่อนของฉันอยู่น่ะนายเห็นผู้หญิงสักคนบ้างไหม ฉันไม่เห็นใครเลยนะฉันอยู่ที่นี่แล้วก็ไอ้เจ้า monster นั่น ตอนนี้ฉันต้องไปแล้ว ฉันต้องตามหาเพื่อนของฉันก่อนน่ะก่อนที่มันจะสายเกินไปบางทีเธออาจจะอยู่ในอันตรายก็ได้ โอเคระวังตัวด้วยนะ นี่คือกุญแจห้องสมุดบางครั้งเราอาจจะหาอะไรใช้ในนั้นก็ได้นะอุ้ยได้กุญแจห้องสมุดแล้ว ขอบคุณครับ นี่ไง เอามา โอเคโอ้สภาพนี้ยังรอดอยู่เหรอเนี่ย เป็นไปได้เนาะเป็นไปได้ โอเคได้กุญแจห้องสมุดมาละ ออกเลยได้ไหม โอเคไม่เจอนะ โอเคไม่เจอ โอ้ เดี๋ยว มีใครไหมไม่มีนะ ไปยาวๆ ห้องสมุดอยู่แถวนี้ปะเออนี่ไงนี่ห้องนี้จำได้ โอเคเปิดก่อน ปึ๊บ โอเคปิด เรียบร้อย โปรเจคเตอร์ อ๋อต้องการฟิล์มนี่ไงเรามีอยู่ ปั๊บ คือ อะไรแผนที่ นี่ตรงนี้มีตัวเลข6915อาจจะเป็นตัวเลขบนข้างบนก็ได้ปะ อาจจะใช่6915 6915 6915จำไว้นะ6915แถวนี้มีอะไรให้เก็บไหม อุ้ย เสียงตรีนอยู่ข้างนอกอีกแล้วจ้า อย่านะเพื่อน โอ้ คิดไม่น่าจะมีแล้วแหละ ได้รหัสมา6915นะคะ เสียงเท้าเริ่มหายไปละ ไปแล้วใช่ไหม ไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหนวะอุ้ยโอ้โหโอ้โห ตรงหน้าเลยจ้า โอเคเราขึ้นไปข้างบนนะคะไปใส่รหัส6915โอเค6915ข้างบนมันไปทางนี้ปะ ใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า ต้องเลี้ยวอีกอะจะเจอมันไหมเนี่ยอย่านะ อย่านะ อย่าพึ่งนะ เจอไหม เจอไหมอุ้ยโอ้ยเจอ เดี๋ยว โอ้ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวนะขอเวลาแป๊บ เอ้า คุณเขาหายไปไหนคะเนี่ย อาจจะหนีไปแล้วก็ได้โอเค มันจะเดินมานี่ไหมอะ ไม่น่าปะ เฮ้ยเดินมา ปิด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 อุ้ยบ้าเอ้ยโอ้มันหลอกให้เราตายใจ โอ้โห ไป ไป ที่อยู่หน้าบ้านแล้วตอนนี้ ไปยัง เสียงเท้าเริ่มหายไปแล้ว โอเคไปรีบไปก่อนที่มันจะหันมา โอเค6915 6915โอเค6915นะ จำไว้จำไว้ โอเคขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นบันไดช้าเหลือเกินเนี่ย โอเค นี่6เอา6 9 1 1 5อ่ะ โอเค เรียบร้อย เฮ้ยประตูปิดเอง What เดี๋ยวนะ ทำไมหัวใจเต้น หลบไม่ได้ด้วย โอ้มีของให้ด้วย มียา พิษปะเนี่ย มีครีม กรรไกรโอ้ไม่ได้ของมาเยอะเลยตรงนี้ปิดไฟได้ รูปภาพนี้มันแข็งแรงมากฉันต้องการบางอย่างเพื่อที่จะทำให้มันตกลงมา ทำอะไรอะเอาอะไรมางัดได้เหรอ ชะแลงอะชะแลงเอ้าเฮ้ย เจอเซฟเฉย ต้องการรหัสผ่านเพื่อเปิด โอ้โหไม่มีรหัสอะอุ้ย อะไรอะ อยากดูทีวีเหรอเดี๋ยวเปิดให้นะอุ้ย ใครอะ ใช่เพื่อนเราปะเนี่ย น่าจะนะเนี่ยเพราะที่เราบอกว่าอะไรนะตามหาผู้หญิงใช่ไหมอาจจะใช่ก็ได้โอเค อยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ใช่ห้องเดิมเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวชิปแล้วทุกคนเดินชนกำแพงด้วย นี่มันไม่ใช่ห้องเดิม เดี๋ยวเข้าไปในนี้ แล้วจะให้ไปทางไหนแล้วมันมีทางเดียวอะมีขวานให้ด้วยเหรอ หยิบได้โอเค โอ้ย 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 โอ้ยทำไมมีศพดิ้นได้ เราทำอะไรได้ไหม ต้องหาอะไรมา ตัดเหรอ เอาขวานสับไม่ได้เหรอ อ๋อกรรไกรได้โอเคโอ้ดนตรีอย่างบิ้วเดี๋ยว โอเคโอเคตัดก่อนนะ โอเคปลดปล่อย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  โอเค แป๊บนึง อู้ ทำไมตรงนี้มีเลขด้วยอ่ะอ๋อตรงนั้นก็มี เดี๋ยวนะ อ่ะ ช่วยพวกเราด้วยช่วยแล้วนะโอเคนะ ไม่ชอบเดินติดกำแพง <laughs> มีเลขอะไรบ้างมี1 4 3 1 4 3 6โอเค ว่าใส่อะไรก็ไม่รู้โอ้โหตู้โอ้โห อะไรเนี่ย อะไร อะไรอะ วิ่งตอนนี้ ว้าเอาวิ่งก็วิ่งเอาวิ่งก็วิ่งอะ โอ้ อะไรกันนี่ เครหัสอะไรนะเมื่อกี้1436ใช่ไหม โอเค ใส่ประตูนี้หรือเปล่า อ่ะใส่1436ฮึบ โอเค วู้ออกมาจากมิติพิศวงแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอหาห้องพักก่อนนะสักห้องหนึ่งโอเค เมื่อกี้เราได้อะไรมาบ้างขอดูแป๊บนะ เราได้ยาแล้วก็ครีมแล้วก็ กรรไกรแล้วก็ขวาน มีอะไรที่ซ่อมไว้นี่ได้ไหมเอากรรไกร <laughs> กรรไกรตัดเอาขวานสับไม่ได้ เอาครีมงัดได้ไหม เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในทีวีนี่ ใครอ่ะใช่เพื่อนเราปะเนี่ย โอ้ดูชุด เธอชักเซ็กซี่เหลือเกินโอ้ my god แหวกหลังมาเชียว <laughs> เดี๋ยวเราช่วยเขาก่อนนะ ต้องการขวานอ่ะเรามีนี่ไง โอเค อุ้ยทำไมขาเป็นอย่างนั้นอะ โอ้ ขอบคุณมากนะบิลฉันคิดว่าฉันจะตายอยู่ที่นี่ซะแล้วเธอจะหาฉันเจอได้ยังไงน่ะ เรื่องมันยาวน่ะตอนนี้ฉันอยากจะให้เธอออกไปจากที่นี่ก่อนอย่ากลับมาอีกนะ ฉันต้องทำอะไรบางอย่างก่อนฉันต้องฆ่ามันก่อนนะ จริงเหรอฉันอยากจะช่วยเธอด้วย ฉันไม่อยากที่จะกลับมาช่วยเธออีกนะ โอเคงั้นระวังตัวด้วยนะฉันจะรอเธออยู่ที่เมือง โอเคเราช่วยได้แล้ว เราไม่ออกไปเลยอะ ออกไปพร้อมกันเลยไม่ได้เหรอทำไมต้องจัดการอะไรก่อนด้วย อะไรเนี่ยเนื้อ เอาเนื้อไปทำอะไรอะ มีรอยมือ หรือว่าเอาไปล่อหนู ได้ไหมเขาบอกว่าให้หาอาหารบางอย่างซึ่งอันนี้ก็คืออาหารถูกไหม เพื่อไปล่อหนูเรามีอะไรบ้างเนี่ยที่ใช้ได้บ้างไม่น่ามีอะไรแล้วโอเค ไปข้างล่างเลยโหห้องนี้น่ากลัวจริง จะเจออะไรไหมเนี่ยอย่าดักนะเว้ย เจอใครไหม อุ้ยอุ้ยโอเคงั้นเราเข้าห้องนี้ เข้าเลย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  ไม่ใช่ห้องนี้ดิเราจะไปห้องครัวไม่ใช่เหรอ เนี่ยต้องการหนูเดี๋ยวนะ เปิดประตูไปตอนนี้มันจะหันมาไหมเนี่ย กลัวจังเลย ครับนะ มันไม่น่ามาหรอกมั้ง ดูดิ โอเคไม่มีโอเค เราไปห้องครัวกันนะเอาเนื้อไปวางให้หนูน่าจะใช่ โอเค ตอนนี้ รู้สึกตื่นเต้นนิดนึง ห้องครัวน่าจะมาทางนี้นะ เราอ้อมเข้าห้องนี้เลยได้ไหมไปทะลุห้องครัวเลย นี่ ได้ปะ โอเคอุ้ยเดินชนถึงละ วางเลยได้ไหม เรียบร้อย เอายาใส่ได้ไหมใส่ได้ เฮ้ยหนูแล้วหนูก็จะกินเหรอเฮ้ย เราฆ่าหนูเหรอเนี่ย อุ้ยน้อง เดี๋ยวก็รอหนูไปวางอีกอะ โอเค ตอนนี้แบบ เริ่มใจสั่นเริ่มวิววิวยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ดักหน้ากันอย่างนี้เดี๋ยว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 โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเห็นเราไหมวะ ไม่น่าจะเพราะมันเงียบมาก โอเคเดี๋ยวเราไปอ้อมทางนู้นดีกว่าไป โอ้ยตกใจหมดไอ้บ้า อ้อมทางนี้ได้ไหมวะ อยู่ทางเดียวกันไหม โอเค ห้องนี้เราเข้าหรือยังเข้าแล้วใช่ไหม เออไอห้องที่ว่าต้องใช้ค้อนนี่หว่าเออใช่ใช่ เข้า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  โอเค โอเคแล้วก็วางเรียบร้อยปลดปล่อยแล้ว นี่คือจุดจบของเรื่องทั้งหมด ใช่ฉันหวังว่าไอ้เจ้าตัวตลกนั่นน่ะจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับครอบครัวของฉันนะ ฉันก็เหมือนกันลูกสาวของฉันเนี่ยรอฉันอยู่ที่บ้านฉันว่าฉันจะซื้อตุ๊กตาสวยๆกลับไปให้เธอน่ะ เธอไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้นะเอาตุ๊กตานี้ไปสิ เธอล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย คืออะไรอ่ะเขานั่งดูเราเหรอ แล้วทำไมต้องนั่งดู I don't know I don't understand กุญแจว่ะกุญแจอะไร อันนี้อ่านไม่ได้หรอที่เราปลดปล่อยแล้ว แล้วไงอ่ะอันนี้กุญแจอะไรอ่ะ แป๊บนะ มันยังไม่มาใช่ไหม ไม่น่า ไม่น่าโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เป็นไรวะชอบดักตลอดเลยเป็นอะไรฮะ ดักเก่งจริงๆเป็นอะอย่างมากก่อ หืม เป็นอันใดมากหรือ ยายอเจ้าชอบดักข้าเยี่ยงนี้ โอเค ห้องอะไรวะกุญแจเนี่ย หรือกุญแจห้องนั่นที่มันมีรอยเลือดที่เราเปิดไม่ได้วะ น่าจะใช่ปะ เราเดินเลยมาหรือยังเนี่ยไอ้ห้องนั้นเนี่ยอย่าบอกนะว่าเดินเลยมาแล้ว เอ้ยนี่ไงห้องนี้นี่หว่า นี่เปิดได้ไหม เฮ้ยได้เฉยโอเคโอเคปิดปิดปิดก่อน อะไรเนี่ย เหมือนเป็นห้องขังแล้วมีหนามเหรอเราโดนได้ไหมไม่กล้าโดน เฮ้ยตรงนั้นมีคนโดนขังด้วย ตรงนี้มีค้อนมี อะไรนะเลื่อยโอเคตรงนี้ต้องการคันโยก โอเค เมื่อกี้เรามีขวานไม่ใช่ขวานอะไรนะค้อนแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปทุบไอ้ห้องนั้นได้ที่ว่าเราเปิดไว้แล้วเราต้องหาค้อนก่อน ตอนนี้แบบพูดติดขัดๆแล้วน้ำลายก็แบบเต็มปากไม่มีเวลากลืนเลยโอเคเดี๋ยวนะ เปิดเลยไหม เปิดเลยก็ได้ เจอไหมไม่เจอนะโอเค ไอห้องที่ว่าต้องใช้ค้อนอยู่ไหนวะ ไม่รู้โอเคไม่มี ไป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  ไม่มีจริงนะ โอเค เฮ้ยเสียงตีนมันมา เสียงตีนมันมาเข้าก่อนโอเคโอ้ เดี๋ยวโอเคทุบตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ยึบ มีอะไรไหม คืออ๋อนี่ไงคันโยกโอเค ไม่มีอะไรละ แล้วก็คันโยกไปใส่ได้เลยดิ ใส่ห้องไหนนะอ๋อห้องเมื่อกี้ที่เรามาใช่ไหม เมื่อกี้ได้ยินเสียงตีนอะ ไปยังวะ ไหนวะ ไม่รู้อะ แต่ได้ยินเสียงนะเมื่อกี้ โอเคเราไปทางนี้ อุ้ย นั่นไง มันจะเดินกลับมาไหมวะ มันไปทางที่เราจะไปด้วยนะเนี่ยใช่ไหมวะใช่ทางนี้ไหม ใช่ใช่นั่นไงเราเลือด มันจะกลับมาไหมอย่าหันกลับมาโอเคเลี้ยวไปแล้ว โอเคโอเคไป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  ปิ๊บปิ๊บโอเค โอ้ อ่ะโยก เรียบร้อย คุณลุง ต้องการเลื่อยนี่ไงมีอ่ะ เรียบร้อย โอ้ ขอบคุณที่ช่วยลุงมากนะ ต่อไปจากที่นี่แล้วนี่ทั้งหมดเนี่ยฉันไม่ได้โกหกนะ นั่นใครน่ะ คือฉันรู้จักคนที่ออกแบบบ้านหลังนี้ ฉันและทั้งหมดนั่นก็คือความจริงฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับตำรวจ ว่าพวกมันดักขังฉันไว้ที่นี่ มีปืนอยู่ข้างบนที่เซฟชั้น2และนี่คือโค้ดเพื่อที่จะเปิดเซฟมันได้ อ๋อเราได้รหัสผ่านเปิดเซฟแล้วทุกคน เอาให้เราไปเปิดตู้เซฟมานี่ไง ได้รหัสผ่านแล้วขอบคุณมากนะคะลุงเรายืนอยู่ท่านี้เลยเหรอ เอาท่านี้จริงดิลุงโอเค ออกได้เลยใช่ไหม ต้องไปชั้น2ใช่ไหมเนี่ยต้องไปเอาปืนก่อน ทีไม่น่าจะได้ทำอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวแค่ต้องไปชั้น2ใช่ไหม ไม่เจอนะ โอเค เอาประตูนี้เราไม่ได้เปิดเลยเหรอ อ้าวเพิ่งรู้เนี่ย อะไรอะ หากุญแจอ้าวมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ ไอเราก็ไม่รู้ เดี๋ยวชั้น2ไปทางไหนวะทางนู้นไม่ใช่เหรอ ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ถ้าไม่เจอมันมาดักหน้าก่อนนะ อย่านะเพื่อน อย่านะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยบ้าเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยเดี๋ยวทำไงเนี่ย มันยังตามอยู่ปะเนี่ย ไม่รู้รู้แค่ต้องวิ่งตอนนี้ต้องวิ่งไปเรื่อยๆก่อนแต่เสียงเงียบไปแล้วอะ ไม่รู้อะหลบก่อนหลบก่อน โอเคโอเค อ้อมรถเลี้ยวคดเคี้ยวหน่อยไม่เป็นไรหรอกเลี้ยวรถคดเคี้ยวสิโอเค ทางนี้ไปชั้น2ใช่ไหมวะ ใช่ใช่ไงผม จำผมได้ มันอยู่ไหม โอ้ยมันกลับมาโอ้ยจะตามจองล้างจองผ่านกันไปถึงไหนคะฮัลโหล โอ้ยเข้าห้องนี้ก่อนก็ได้วะ นี่ได้ยินเสียงตีนละ มันเดินมาทางนี้ ใกล้เข้ามาแล้วอะ อยู่หน้าประตูเลยเนี่ย ไปยัง เสียงหายไปแล้วไปทางไหนอะ หวังว่าจะไม่ใช่ทางนี้โอ้ย เราไปทำไมทางนั้นแล้วเราตามหลังได้ไหม ตามหลังแล้วขึ้นชั้นสองได้ไหมไม่จะหันมาไหมอย่านะอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นเดี๋ยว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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปหลบหลบหลบ หลบตรงนี้ทันไหมหลบ เฮ้ยมันขึ้นมา เนียนไหมวะ เสียงหายไปแล้วอะ ออกเลยได้ไหมเนี่ย โอ้ประตูก็ไม่ได้ปิด อุ้ย โอเคเข้าห้องนี้เลยแล้วกัน ปิดประตูแม่มปิดเลยปิดเลยไม่ต้องให้มันเข้าโอเค อุ้ย โอเค ไปที่เซฟกันดีกว่าทุกคน โอเคมาถึงแล้วนี่ไงแล้วก็เอาโค้ดใส่เลยปึ๊บ เรียบร้อย ใครวะนั่นอะ ไม่รู้ basement key กุญแจห้องใต้ดินเหรอ แล้วก็เข้าได้แล้วดิโหนี่ไงปืน นี่มีกระสุน เอ้าทำไมเก็บไม่ได้อะ เอ้าไม่รู้ เอาเราช่วยไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังอยู่เนี่ยในทีวีเนี่ย ฮะ ไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้เรามีปืนแล้วเราสามารถยิงมันได้ไหมอะ ถ้ายิงไม่ได้นี่คือแหกเลยนะ <laughs> แหกจริงๆนะถ้ายิงไม่ได้อะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมกันดีกว่า โอเคมาถึงประตูทางออกแล้ว เปิดเลย อุ้ยเสียงมันอยู่ข้างนอก โอ้โหเหมือนรู้ค่ะ โอ้โหใกล้มากใกล้มากจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวนะ อุ้ยมันยังอยู่แถวนี้อยู่อะ เสียงเริ่มหายเสียงเริ่มหาย โอเค ใส่รหัสอะไรนะ มันยังได้ยินเสียงอยู่อะ โอเค เปิดเลย เดี๋ยวนะขอเข้าห้องน้ำก่อน เตรียมใจก่อนนะ โอเค เราต้อง ยิงมันใช่ปะเนี่ยหรือจำเป็นต้องยิงไหมหรือเขาเข้าห้องนั้นได้เลย หรือยังไงวะ เขาให้ปืนมาเราก็ต้องยิงปะ โอเค เอานะเอานะ โอ้ต้องยิงจริงเหรอ เดี๋ยววะ เฮ้ยไม่อยู่ ไม่อยู่ ไปไหนอะ ไม่รู้อะ โอ้โหนึกจะหายก็หายอย่างนี้เลย งั้นเราก็ไขห้องใต้ดินได้เลยใช่ปะเนี่ย ไขเลยนะไม่ยิงนะโอเคอุ้ยเดี๋ยวปิดประตู ปิดก่อนโอเค เรียบร้อย เราเข้าได้เลยไหม โอเค ปึ๊บ ฮะเข้าแล้ว ฮะ ทำไมไป chapter 2อะ demo version what คือ ทำไมเรามาโผล่ chapter 2อ้าวเปิดไม่ได้แล้ว อ้าว เป็นงงเลยครับโอเคงั้นเรา ตัดตรงนี้เลยไหม <laughs> ตัดเลยไหมมันช่างปวดร้าวใจเหลือเกินตอนนี้ โอเคตัดเลยดีกว่าเนาะสำหรับ part นี้ไม่ใช่ part เกมนี้แล้วกัน <laughs> ไม่รู้เพราะไม่รู้ว่าจะได้เล่นต่อหรือเปล่าโอเคสำหรับเกมนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้เล่นต่อหรือเปล่าก็ โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย